เอ๊ะ ช่วงโควิดแบบนี้ใช้ mute อะไรซ้อมดี ถ้าไม่ใช่เจ้า Practice Mute ตัวนี้ สวัสดีครับ ผมตุลนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Practice Mute Tenor Trombone ดี ดับเบิลยู ห้าห้าสองเจ็ด แบรนด์ Denis Wick ครับผม ก็สำหรับการใช้งานเจ้า mute ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วตามชื่อของมันเลยก็คือ Practice Mute ก็คือใช้เพื่อซ้อมเลยเนาะอย่างเดียวเลย ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากเลย ที่แบบว่าเราทุกคนอาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านเนาะตั้ง สิบสี่ วันเนี่ยก็เจ้า mute ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยตอบโจทย์ในการซ้อมนะฮะ หรือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับใช้ซ้อมในที่เงียบๆที่แบบว่าถ้าเราเป่าไปแล้วแบบข้างบ้านจะด่าถ้าไม่ใช้ mute ตัวนี้แหละช่วยได้ ก็เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดู ส่วนเครื่องที่ผมจะมาใช้ลองในวันนี้นะฮะ ก็เป็น Eastman อี ที บี ห้าสองแปด จี นะครับ กับเมาส์ Heritage หก บี แอล นะฮะ เอามาลองฟังกันดู ก็เมื่อกี้ที่ผมเป่าให้ฟังนะครับ ตอนใส่ mute ก็มีตั้งแต่เลนส์กลางขึ้นไปสูงเนาะแล้วก็ลงไปต่ำก็ลองไปตัดสินใจกันดูครับ กับเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้เนาะว่ามันเก็บได้ขนาดไหน แล้วก็สีหน้าผมเนี่ยอั้นหรือเปล่า มันก็อั้นเป็นเรื่องปกติแหละ แต่แบบก็ได้ยินว่าเป่าออกเนาะ ทั้งสามเลนส์เลยโอเคครับ สิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติมนะฮะสำหรับการใช้ mute นะครับ ถ้า mute แห้งเนี่ยเราสามารถใช้น้ำพรมๆที่มือแล้วก็แปะๆตรงตัวก๊อกได้ให้มันชื้นขึ้นมาหน่อย มันจะได้แบบไม่หลวมจนมันแห้งแล้วมันก็ลื่นอ่ะแปะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เจ้า Practice Mute เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยได้ซ้อมแบบปกติก็ซ้อมแบบปกติดีกว่าครับผมไหนๆก็ไหนๆครับ ขออุปกรณ์สาธิตหน่อยครับผมเอ้ยโอ้โห ได้ดั่งใจจริงๆนะฮะก็อย่างนี้เนาะอันนี้เป็นวิธีผมเนาะเวลา ไปใช้ mute ที่ไหนแล้วก๊อกแห้งก็ฉีดให้มันชุ่มๆแล้วก็แปะๆไป แต่ว่าบางคนเขาก็ฉีดไปเลย แต่ว่าอย่างนี้ผมรู้สึก work กว่า ถ้ามันเปียกมาที่ไหนก็เช็ดหน่อยก่อนใช้นะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Denis Week ด้วยนะครับ บ๊ายบาย